หนาวมากครับวันนี้ เมื่อเช้านี้ สิบเอ็ด องศานะครับ ชาวบ้านได้ก่อไฟฝิง หนาวจริงครับ หนาวสั่นครับ
ยกกินนั่งนั่งลงนั่งลง นั่งลงอยู่ เออหยิบกินไปน้ำด้วย หมุนหมุน อืมข้าวจี ข้างกองไฟ
ตาดไว้กินแห้ง เขากี้ก็ลูกทุ่งยี่หลี ครับ มาบ้านเต้เฮียเนี่ยพักอีหลี หนาวจัด
ได้ไปเปิดแฟลชเอา ตั้งภาพแบบนี้เลย
มันแค่ไทยซื้อเด้ต้องไปนั่ง
โอ้ยมันทายไก่ข้างเนาะ
ตัดนั่งต้อง
มันสิฮ้อนเด้อครับบ่ะ
ต้องลุกขึ้นมานั่งผิงไฟคลายหนาว ตอนเช้า กลางคืนก็ก่อนเข้านอนนะครับ โอ้โห
หลังทันด้วยน้ำหมอกลาย
อืม
แล้วก็ ยอดดอยอ่ะ ไปจะมาขึ้น
อืม ได้ด้วยเบื้องว่าวด้วยจากองศาตอนนี้
สิบสามองศา
อืมโลบ ต้องได้ลุกขึ้นมาก่อไฟผิงเลยเดี๋ยวครับช่วงนี้
แมนแมนแต่ก่อไฟพิงแล้วมันหนาวลาย
อืม นอนบ่ได้ยามเช้า
นอนบ่ได้ตั้งแต่ตีสามปุ่น
โอ้ลุกขึ้นมา
น่ะ ก็ให้มันมันจะค่อยอุ่น ก็แล้วบัดนี้หาลังตัวมันว่าเข้าไปเข้าไปซูมกันหลายกะ นอนเต่งกองไฟก็มีได้เนี่ย
อืม
หนังนั่นออกพุ่น
หลังเปียหลังบาดนี่ดิ
อืม